สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOETHz นะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยฮะแล้วก็คลิปนี้นะฮะผมก็ จะมารีวิวหูฟังใหม่นะฮะใช่ปากคุณแรกผมนี่อยู่กับ ตุ๊กตาตัวนี้มานานแล้วนะฮะแบบว่าอยู่กันแค่2คนในห้องนะแบบว่า ไม่มีอะไรก็คุยกับตุ๊กตาเนี่ยคุณเนี่ย ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเดี๋ยววางคุณแรกไว้ก่อนนะฮะโอเค วันนี้นะฮะผมก็จะ มีของมาใหม่นะไปสั่งมาจากเซียรังสิตนะฮะใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวเชียวนะผมก็จะมาแกะกล่องนะเป็นว่า มันเป็นหูฟังนะแล้วก็ผมก็สั่ง ในเว็บของเขาเองนะแล้วก็ให้เขามาส่งที่หอเลยนะฮะก็เพิ่มค่าส่งประมาณสัก130หรือ120นี่แหละประมาณนั้นนะฮะพอดีถ้าเราไปที่เซียเองนะก็เสียค่ารถตู้ไปแล้ว30ใช่ป่ะไปกลับก็60นะฮะ ก็เสียเวลาด้วยนะผมก็เลยวะเดี๋ยว ถ้ามันมีไลน์แมนไปสั่งให้เราก็สบายเลยนั่นเองนะเราจะมาแกะ กล่องกันโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe ก็ด้วยฮะแล้วก็ประมาณสักเดือนหน้านะคุณอาจจะได้เห็นหน้าของผม มากกว่านี้เฮ้ยได้เห็นหน้าเต็มๆของผมด้วยนะฮะระหว่างที่ไลฟ์เกมไปด้วยนะก็รอติดตามชมก็ด้วยทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Twitch ด้วยนะฮะต้องรอติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะ นี่มาจากปากเกร็ดกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเอาที่อยู่ให้ดูไม่ได้นะเดี๋ยวจะมีคนเอาระเบิดมาบึ้ม ไม่ <laughs> ใช่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะเฮ้ยโอ้โหทำไมจะโดนกล่องข้างในไปเนี่ยโอ้นี่ไงมาแล้ว เห็นอยู่คนเดียวเดี๋ยวว่าจะแกะออกมาดูดิ ข้างในเนี่ยเขาแถมกระดาษมาด้วยนะดูดิเชโดอ่ะ <laughs> มันคือตัวกันกระแทกเองนะโอเคเรามาดูพระเอกของเราแล้วกันนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว้าวซีนอยากรอเลยเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวดิ ว้าว Dota Edition แหมโอ้นี่ตื่นเต้นนึงเลยวะ เอามีดทำครัวมาด้วยนะ <laughs> ในห้องนี้มีมีดอยู่อันเดียวนะผมบอกเขาว่าให้ซีนสวยๆเลยนะเขาก็จัดเต็มให้ผมเลยนะไม่รู้ งอนผมหรือเปล่านะผมบอกให้ซีนสวยๆผมพิมพ์ไปประมาณ2 ครั้งนะ มาแกะกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อุ้ยแกะไม่ได้วะเด้เดี๋ยวผมจะ มาเจอเดี๋ยวเรามาเจอกันระหว่างที่ ตอนที่ผมแกะเสร็จแล้วแล้วกันนะฮะโอ้แป๊บนึงนะ โอเคตอนนี้ก็ น่าจะแกะได้แล้วนั่นเองนะก็ขอบคุณเจ้าของร้านอีกครั้งหนึ่งนะแบบว่าเฟี้ยวมากนะฮะโอ้โหดูดิ กล่องแม่งไม่มีตำหนิเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไหนบอกว่าจะแกะให้เสร็จก่อนเนี่ยเดี๋ยวดูนี่ก่อนใบเสร็จนะฮะ นี่โอ้โหจากเซียรังสิตชั้น3นะเห็นป่ะอันนี้โชว์ได้นะว่าเป็นก็ขอบคุณนะร้านนี้นะอยู่ชั้น3เซียรังสิตนะนี่ดูราคานะเพื่อนกูเห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง 4,800 กว่าบาทนั่นเองนะราคาเต็มนี่อยู่ที่ 4,690 นะผมก็ให้เขามาส่งด้วยนะเขาก็เลยบวกเพิ่มนั่นเองนะ โอเค โอ้ยค่าส่ง 135 บาทนะฮะโอ้โหก็ มันก็ย่นเวลานะฮะก็ซื้อเวลาไปนี่ดูเจ้าของกล่องเราดูก่อนดูดินี่เห็นเปล่าเนี่ยโอ้โห SteelSeries นะฮะแล้วก็ Dota เนี่ยผมชอบตรงนี้เลยเจ้าเขาบอกว่าตรงนี้มีไฟด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นโลโก้ Dota นะผมมาดูทีละมุมก่อนละกันนะอย่าเพิ่งแกะนะของมันแพงไงเท่ โอเคหลังจากนั้นนะฮะเราก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะดูดิโอ้โหเยดโดโคตรสวยเลยนะเห็นหรือเปล่าเนี่ย Dota Edition นะสังเกตดูรูปตรงนี้นะฮะสวยมากเลยนะดูดิ ว้ามากันครบเลยทีเดียวเชียวนะฮะโอ้โหผมเกลียดไอ้นี่มาก <laughs> ไอ้ฉลามเนี่ยโอ้โหแม่เจ๋งเลยว่ะดูดิ SteelSeries 5 เองนะ Steel หรือ อะไรสักอย่าง ARCTIS ป่ะอะไรสักอย่าง <laughs> นี่ไง SteelSeries พูดผิดนะฮะ Dota 2 นะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องนะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะดูดิฝั่งนี้นะฮะว้าดูดิเป็นลายสีแดงนะสวยมากเลยนะฮะแล้วก็ดูข้างหลังนะฮะ นี่อย่างสวยงามนะเขาก็แบบบอกว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะมีผ้าตรงนี้นั่นเองนะฮะ นี่สวยๆสวยๆนี่แล้วก็ตรงนี้นะฮะข้างล่างไม่มีอะไรนะกับข้างบนนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะฮะผมก็แกะมาแล้วล่ะผมจะเปิดกล่องให้ดูนะนี่ดูกล่องตัวนี้ก่อน ว้าดูดินี่ Limited Edition ของแท้กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ของปลอมนี่น่าจะ199ไม่ใช่แล้ว ผมทำไมไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยอันนี้สวยมากเลยนะฮะดูดิ เป็นสกรีนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะผมแนะนำนะถ้าใครจะไปซื้อนะฮะให้ดูกล่องดีๆนะ <laughs> ก็คืองานกล่องต้องมาก่อนนะผมบอกเลยนะฮะนี่แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ ข้างในนะฮะดูดิว้าสวยมากเลยนะผมเอาหูฟังออกมาแล้วนะฮะ นี่ตรงนี้สวยมากนะแล้วก็ เป็นว่าเขาเป็นว่า เพ้นลายตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรว่าสกรีนลายตรงนี้นะทั้งกล่องเลยนะฮะนี่ไง นี่ตรงนี้ก็มีนะฮะทั้งหมดเลยแหละอะไรประมาณนั้นนะข้างในก็มีคู่มือให้นะแล้วก็สายอยู่ในนี้นั่นเองนะฮะผมก็เอาออกมาหมดแล้วนะก็เหลือแต่กล่องนะฮะ นี่สวยมากเลยนะตั้งโชว์ได้เลยนะกล่องอย่าทิ้งนะฮะผมแนะนำนะฮะ นี่ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรามาดูพระเอกของเราเลยนะฮะนี่ Dota 2 Edition Edition ว้าผมเสียบเข้าคอมแล้วแล้วก็มีไฟ Dota ตรงนี้นั่นเองนะ นี่จุดเด่นมันคือตรงนี้ ดูดิอันนี้เป็นผ้านะฮะ Dota ว้ามันช่าง เขาเรียกว่าอะไรวะมันช่างมีพลังซะเหลือเกินนะไอโลโก้ Dota ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้สังเกตดูนะผมเพิ่งเห็นนะว่ามันเป็นเหมือนแบบฉีกออกได้นะฮะแล้วก็ปรับระดับอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคนะหมายว่าฉีกออกฉีกเข้าแล้วก็ขยับอะไรประมาณนั้นอันนี้เป็นผ้ายืดนะฮะดึงได้นะฮะแล้วก็เรามาดูจุดขายตรงนี้ของเขานะฮะก็จะมีไฟนะเราสามารถเปลี่ยนได้ไปเรื่อยๆนะฮะนี่เปลี่ยนสีอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟนะฮะโอ้โหแล้วก็มี <laughs> อุ้ยไอตัวสตันหน่อยตัวนี้กูก็เกลียดเหมือนกัน <laughs> โอเคมากันหมดเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้บ้างนะฮะ โอ้โหฝั่งนี้ก็สวยเฮ้ยมีคิโตคังเงะด้วยไม่ใช่แล้วมูซิกิดางิอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่ใช่แล้วโอ้โหนี่ไงไอตัวนี้ไอฉลามนะฮะโอ้โหชอบเล่นมาก โอ้แบ็กซีเกิลอยู่ไหนวะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับหูฟังข้างบนไม่มีอะไรนะ เป็นเหมือนพลาสติกนะไม่ใช่อลูมิเนียมนะฮะมันจะได้เบาอะไรประมาณนั้นนะผมว่านะแล้วก็ตรงนี้จุดแจ่มๆมันก็คือตรงนี้นะเป็นผ้านะฮะ นี่เป็นผ้านะ เป็นผ้าเหมือนเสื้อเรานั่นเองนะฮะไม่ใช่ หนังนะฮะเพราะว่าแต่ว่าข้อเสียของมันนะฮะมันก็จะเก็บเสียงรอบด้านไม่ค่อยดีนะพอถ้ามีใครเรียกเราหรือว่า มีใครเรียกเรานะเราก็จะได้ยินเสียงเขาอยู่นะฮะเพราะว่ามันเป็นผ้ามันไม่ใช่หนังนะฮะข้อเสียของมันนะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันระบายอากาศได้ดีนะเหงื่อเราจะไม่ออกในหูนะฮะแล้วก็ใส่สบายมากนะฮะ แล้วก็ อะไรอีกวะข้อดีของมัน <laughs> มันไม่หนีบหูนั่นเองนะอะไรประมาณนั้นแหละมันเหงื่อไม่ออกนะถ้าเป็นผ้าแบบนี้นะฮะ โอเคแต่ว่านะผมลองใช้งานดูนะจากรีวิวนะฮะอ่ะผมก็เดี๋ยวเอาหน้านี้ให้ดูแล้วกันนะก็คือจากการรีวิวจากการลองฟังดูนะอันนี้ไม่เหมาะกับการฟังเพลงเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า หูฟังแบบ in-ear นะจะโอเคกว่านะอย่างเช่นไอ้ตัวนี้นะฮะ Hammerhead Pro ตัวนี้นะผมแนะนำนะถ้าใครจะเอาซื้อมาฟังเพลงผมแนะนำตัวนี้นะฮะ Hammerhead Pro ตัวผมซื้อมานานแล้วล่ะ อันนี้ฟังเพลงโคตรดีเลยนะฮะตัวนี้นะฮะ เอามาเล่นเกมก็โคตรดีนะ แนะนำตัวนี้ <laughs> ถ้าใครจะซื้อนะฮะ เดี๋ยวว่าถ้าตัวนี้นะเอามาเล่นเกมโดยเฉพาะนะมันข้อดีของมันจากที่ผมลองเล่นมานะมันจะมีลำโพงแบบ LR ใช่ป่ะ LR แบบว่าฟังเสียงซ้ายขวานะจะโคตรดีเลยนะเราไปฟังเพลงขนาดเราไปฟังเพลงใน YouTube นะมันยังแยกเสียงอะไรวะเสียงฉิ่งฉาบอะไรสักอย่างนะกับเสียงกลองแบบคนละข้างนะเราได้ยินเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเราไปเล่นเกมนะฮะโอ้โหโคตรแจ่มเลยนะฮะมันจะแยกเสียงของเราได้ดีมากอย่างเช่นเกมพวก ไอ้PUBG นะฮะแบบว่าใครเดินมาเรารู้เลยนะว่าเขาอยู่ตรงไหนนะเพราะว่ามันแยกเสียงโคตรดีเลยนะอันนี้ให้5ดาวเลยนะผมไปจัดมาแล้วนะโคตรดีเลยนะถ้าเล่นเกมเพราะว่าในกล่องมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าสเปคเล่นเกมนะฮะไหนวะ นั่นแหละเป็นเบสของการเล่นเกมนะหูฟังรุ่นนี้นะฮะแล้วก็เขาบอกว่านะฮะเขาบอกว่าอย่างไร ไอ้ผ้าตัวนี้นะมันสามารถเปลี่ยนได้นะเราสามารถไปซื้อแยกได้โดยไปหาในเน็ตนะมันจะมีผ้าหนังมาเปลี่ยนเองนะก็ ผมว่าจะลองดูอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆก่อนนะกันนะแล้วก็มีจุดแจ่มอีกอันนึงนะฮะนี่มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะฮะไอ้นี่ก็คือ รีโมทสั่งการด้วยเสียงไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ไมค์นะฮะอันนี้เป็นอันปรับนะฮะหมุนได้นะฮะ ปรับซ้ายขวานะแปลว่าเราจะเร่งเสียงในเกมหรือว่าเร่งเสียงในการแชทกับเพื่อนการไว้กับเพื่อนการคุยกับเพื่อนนั่นเองนะถ้าเราปรับ มาฝั่งคุยใช่ป่ะเสียงเพื่อนก็จะดังขึ้นนะแล้วก็ถ้าเราปรับมาฝั่งเกมนะเสียงเกมก็จะดังขึ้นนะแจ่มมากเลยนะแปลว่า เราอยากจะคุยเล่นกับเพื่อนแล้วก็อยากจะได้ยินเพื่อนชัดๆนะเราก็ปรับมาอะไรประมาณนั้นนะถ้าเราเป็นว่าคับขันแล้วอะไรประมาณนั้นนะหรือว่าเล่นโซโล่คนเดียวแล้วก็ปรับเกมดังๆเลยอะไรประมาณนั้นนะโคตรแจ่มเลยนะตัวนี้นะฮะเป็นเหมือนอะแดปเตอร์อะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอเคแล้วก็ตัวนี้มีไมค์ด้วยนะ นี่ไมค์ตรงนี้นะฮะดึงออกเข้าได้แล้วก็ปรับระดับอะไรต่างๆได้นั่นเองฮะ แล้วก็มันถ้ามันไม่มีไฟตรงนี้แสดงว่ามันยังใช้อยู่นะเราสามารถปิดมันได้ตรงนี้นะฮะนี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ อันนี้เป็นปิดไมค์เปิดไมค์นะมันจะกดให้ดูนะ นี่กดให้ดูมันก็จะมีไฟตรงนี้แสดงว่าเราปิดไมค์อยู่นะมันจะบอกเราชัดเจนเลยนะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีไฟนิดนึงด้วยนะฮะนี่ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ หูฟังตัวนี้นะผมแนะนำนะว่าถ้าใครอยากจะซื้อนะฮะให้รีบซื้อนะเพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะเพราะว่าผมไปถามตั้งหลายร้านนะกว่าจะเจอตัวนี้นั่นเองนะ ก็ต้องรีบจัดนะเพราะว่ามันออกมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนั่นเองนะฮะนี่แล้วก็หายากเลยนะรุ่นนี้นะฮะไม่รู้รุ่นต่อไปจะออกมาสวยขนาดนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็ มีคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับเกม Dota 2 หูฟัง Limited Edition นะฮะ <laughs> แล้วก็มันจะเท่ตรงที่เราใส่ตรงคอนี่แหละผมว่านะแต่ว่าเราหนีบใส่คอตรงนี้ใช่ป่ะ นี่ โอ้โหมันจะเท่ตรงนี้แหละแล้วก็ เล่นเกมหรือว่านั่งคุยกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ดูดิมันแสงตรงนี้มันสามารถ แล้วก็จุดเด่นสุดท้ายนะฮะที่ผมลองใช้ดูนะตัวนี้นะฮะมันสามารถปรับอารมณ์แสงตรงนี้นะฮะได้ตามจังหวะเพลงหรือว่าจังหวะการเล่นเกมของเราด้วยนะอย่างเช่นเราเล่นเพลงอยู่แล้วก็มันมีเสียงกลองตึ๊บตึ๊บตึ๊บใช่ปะไฟตรงนี้มันจะปุ๊บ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 ไปด้วยนะฮะนี่แล้วมันมีโหมดอยู่นะฮะแล้วก็เราสามารถทำให้มันเป็นสีอะไรก็ได้นะตามที่เราสั่งการมันนะใน มันจะมีซอฟต์แวร์ให้เราไปปรับเองนั่นเองนะเราอยากได้สีอะไรก็จัดไปนะฮะแล้วก็ตอนที่เรายิงปืนใช่ป่ะโอ้โหนั่นแจ่มเลยนะมันก็จะปุ๊บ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 โอ้โหแม่งโคตรเท่นะฮะก็ต้องรอดูนะฮะเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นดูตอนที่ stream นะว่ามันจะแจ่มแค่ไหนแล้วกันนะก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะผมก็ให้ตัวนี้สัก5 ดาวกันเลยทีเดียวเชียวนะชอบมากนะชอบลายการ์ตูนแล้วก็ ชอบกล่องทีเดียวเชียวนะไม่ทิ้งแน่นอนนะกล่องนี้ตั้งโชว์กันเลยทีเดียวนะสวยมากนะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมนะขอบคุณทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม